นี่ครับปรากฏ ลงไป โอ้โห ดูปูตัวนี้เลยครับผู้ชม ตัวใหญ่มาก ตัวก็ลุมนะ เอาเราไปแล้วไปแล้วโอ้ สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ ไปเก็บเรือกับเป็ดมานะครับผมเตรียมพร้อมนะครับที่จะออกล่าแต่ก่อนจะไปก็ไปวันนี้ผมจะพา ไปดูพานโบ วิทย์ปลาในนานะครับผมในคลองนะครับในนาบ้านเขานะครับผมไปเราไปดูกันครับว่าจะได้ปลาอะไรบ้างนะครับผมไป ของวิทย์ปลาหน้าบ้านอ๋อ แน่ป่า
ไงเว้ย
แน่ป่า
มันอยู่ในนี่
กำลังจะห้านี่
กำลังจะเนี่ย
โอ้ ครับ พันโบกำลังจะวิทย์นะครับ มีอยู่บ่ปลาหมอ
ตอนนั้นนะอาหารแบบแบบผมเลยมั้ง อย่าได้ไปใส่เบ็ดมันน่ะ จอมมันยังมีอยู่อ่ะป่าดุ
ที่ไหน
มองเนี่ยจอมมันยังมีมันต้องมี
มันไหนมันตรงนี้ ตอนนี้กำลังเริ่มจะแห้งแล้วนะครับผมปลาเริ่มเยอะนะครับดูครับ
ลงมากันได้ป่ะพี่
เบา
มาจับด้วยกันกา
นะโบปลาดุกปลาดุก ดุกปล่อยมันเป็นปลาขาวนานะครับผม ปลาขาวตัวเล็ก
ตัวใหญ่กว่านี้
มันปรากฏนะครับมีอยู่ แอ่งเล็กๆนะครับบริเวณท้องนานะครับผม
ตัวใหญ่ กดเข้าให้ละ
หากินแบบบ้านๆนะครับ นี่ก็เข้ามาแล้วครับผมปลาขาว ปลาเล็กนะครับ เริ่มแห้งแล้วแห้งแล้ว ปลาหมอผมมุดดิน
ปรากฏปี
ปลาขยง
ก็เหลียง
นี่นะครับผม มีเยอะอยู่นะครับ มันมีแต่มันมุดในหญ้า มันบัวหั่นตัว นั่นนั่นนั่นดีมงป่าหน่อยน่ะเพ่เพ่ติบเคลียร์พักบุ้งให้ เออนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ อยู่นั่นแหละ
นี่ปลาหมอ
นั่นน่ะป่าหมอดินเมื่อกี้
ปูน้อย
อ่ะ
ปูน้อย
เอาอะ นี่นะครับผม ตรงนี้ก็ ที่โบวิดขึ้นมานะโบเอาเก็บนี่ก่อน เยอะอยู่นี่
นี่ครับปรากฏ
เบาๆกัน เต็มตาเลย ปลาขาวปลาขาว ใส่สวย โอ้เยอะเลยครับท่านผู้ชม
ปลาหมอ
เก็บ
นี่ครับ
ถ้ามันไม่ตายเอาไปเกี่ยวเบ็ดน่าจะเหมาะนะครับท่านผู้ชม
โอ้เต็ม
ปลาขาวนะ
ฤดูกาลปล่อยน้ำออกทุ่งนา <laughs> โอ้ปลาดุก
ตุกหน่อย เอาขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยกะมาวาง เออ นั่นแหละ
ปลาดุก
บึกเก็บไว้เก็บทุกหน่อย
เก็บใส่นี่เลย อันนี้นี่ดูดแตงมือดีครับ
และ
ตัวน้อยๆ
ในคลองนะครับผมนู่นครับ ปลาซิวเพียบเลยครับผม เนี่ยในท่อนี่จะเยอะโบ
เยอะนี่แหละ มันถอยยาว หมอ
ปลาหมอ ปลาขาวนะ นั่นไงลุงมันปลาดุกนะ นั่นแหละ ปล่อยไปไงแล้วก็เอาวีดมาไหม น้ำมันขังเยอะละ
บ่ บ่อ่ะแต่นี่โอ้ฝัน
ปลาดุ้งหน่อยอันต่อ
หมดแล้ว อันนี้ไปเก็บไง โอ้เยอะอยู่ครับผม รอบสองก็เยอะ ปลาดุกปลาดุกใส่นี่กล้องเบ็ดโบ
เอาไปอ่ะพี่
เก็บไว้กะแล้วเขาใจขอหน่อยไง
เดี๋ยวสักชิปเฮ้ยใช่
เอาไป ปักเบ็ดตามหาดนะ เอาปลาใส่สวยปุ่นตัวหนึ่งอยู่เหนือมั้ง กำลังลงมาดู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  ดุก ปลาดุกนาเล็กเยอะครับ
นี่ ช้อนอยู่ปะ มันกำลังเกิดลูกแม่ไม่อยู่ไหนฮะ
ไปเลี้ยงไว้นะ
โอ้ต้องให้เขาหรอ
เอากา
อ๋อมันปาก
หมดแล้ว
นะ หมอ
บรรยากาศทุ่งนานะครับข้าวกำลังโผล่นะครับผม
มาตุ้ยตรงนี้นะ
สูงนะครับข้าว
เอาไป
เอา
นะครับ
เอาเนี่ย
เทียบกับ
ไปนะ
พี่ชายโบนะครับเพียงคอเลยครับข้าว โอเค นี่ก็จะวิทย์ ด้านบนนะครับท่านผู้ชม ลง ไป ครับจะปล่อยให้โบวิทย์ทางนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะ พาไปดูด้านบนนะครับ แนวคลองนะครับผม ปลาจะเริ่ม หนีขึ้นมาข้างบนนะครับ ตรงน้ำตื้นๆนะครับผม นี่เริ่มเห็นขุ่นๆแล้วท่านผู้ชม โหพุงคุณ โบแห้งแล้วโบวิดเลย เริ่มแห้งแล้วเริ่มแห้งแล้วเลย นี่ลงไปรูปๆแล้วแห้งแล้ว โอ้ นี่ครับท่านผู้ชม นู่นเยอะละ ผมเดินขึ้นมาด้านบนนะครับ ข้างล่างมีโบกำลังวิดน้ำอยู่นะครับ ไล่ปลาลงไปครับผม โอ้ย นี่ เยอะมากครับ ไป นี่ครับเป็นปลาช่อนนะครับผม ไปลงไป ไปแล้วครับไปแล้ว ไล่ปลาลงไปข้างล่างนะครับ จะไปจับเอาด้านล่างนะครับ เยอะนะครับผมไปละไปละไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เยอะนะครับ นี่พวกปลาขาว นี่ครับผม ไป ไล่ลงไป ลงไปหาโบลุ่มข้างล่างนะครับ ไป ปลาหมอไปลงไป ไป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  ไป ลงไป ลงไปลงไป ไป ไล่ปลาลงไปครับผม ไป ไปลงไป ไป ไป นี่ครับไปลงไป โอ้โห ดูปูตัวนี้เลยครับผู้ชม ตัวใหญ่มาก ไป ดูครับ ปู ไม่เอานะครับ ปลาลงไป ไป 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 ลงไป นี่
ตกจริ บนปุ่นบ่มีลูกแม่
มีครับมีบ่หลายมันอยู่ในต่อไอ้ของแตกนะ หลาย
เจ้าแม่หันบ้านนักไฟเขาคัดเอาต้องบน
นะ มันอยู่ในต่ออยู่ในของแตกขนาดนักเดี๋ยวไปเอาฮะ นะครับ ไป ไปเอาเลยนี่เนี่ย ใส่หิงไปฮะกำไปได้ ไปช่อนนะครับ ข้างในข้างใน ไหลมาหลายตัวหายแซบหมด นี่นะครับปลากำลังได้มา หลายเดือเยอะเยอะอยู่ ปลาดุกจับได้ตัวเหลือน้อยเดียว มันบุญออกแน่ มุนออกแน่
โอ้ยไปอยู่ไหนฮะ
ออกหนาบนไง ปุ๊ ออกหัวบนบุย ของเล็กๆนะครับ เจอปลาช่อนตัวสวยนะครับ เอาหมูเอาแต่นะเอาให้ได้นะ
มันไปไหนแล้ว
งมเนี่ย หยัดหญ้าน่ะ อยู่หญ้าแถวๆนั้นน่ะ
ไปพูดละไปพูดละไป
โอ้โหแล้วกลับมากลับเกิดไปดิเฮ้ยมันลงหลุม
ไปพูดละพูดละไปพูดละ
ทีเดียวเกิดตัวเกิดหลุมนะ เอาเราไปแล้วไปแล้วโอ้ปล่อยมันลอยไปได้ยังไง
เก็บไหมเอาไหมเอาไหม
เอาไหมเอาไหม
ไม่ได้
ยังบ่ลงไปเด้ออยู่ในหูพอบ่ลงเด้อบ่ลงลงล่ะ เอาจับมือได้กะจับมือได้ จับได้ล่ะ เอาได้ เอาได้ ใส่สวย โอ้ใส่ใหญ่ครับผู้ชมนี่ ไอ้นี้เกือบแขนนะครับ นี่ครับผม เดี๋ยว นี่ครับ ใส่สวยใส่สวย
โบ กับน้องขึ้นมาบนให้ดีกว่านี่มันจกบ่ได้ไปเอาบน
ไปลุยต่อครับผม นี่ครับหลวงในรูของแตกแบบนี้นะครับผม
<laughs> มันเข้าไปลึกแก บ่ได้มัน
ตัวใหญ่ตัวน้อย
แต่มันฝรั่ง
นี่นะ เจอ
มันเป็นองค์ลงน้ำตัวมันออกไปแล้ว
โอเค ขึ้นไปข้างบน ผมเป็นมือถือปลานะครับผม <laughs> เนี่ยอยู่ในเนี่ยโบนี่น้ำคุณออกมาเนี่ย นี่ในรูเนี่ยในรูเนี่ย อาจจะรูยาวอ่ะ
มีฟองคือหัก <laughs> ปลาหมอ
ไป
มันบ่ถึงมัน
ครับ สรุปยอดครับท่านผู้ชมก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะครับผมนี่ครับ โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ